สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่ากันถึงเรื่องของ รถรางไฟฟ้านะครับ หรือว่า itram นะครับ อย่างที่เราทราบทราบกันนะครับว่ารถรางไฟฟ้าเกิดขึ้นครั้งแรกในโลกนะครับ ที่ได้ให้บริการกับชาวบ้านจริงๆนะครับ ก็คือในประเทศรัสเซียครับ แต่ว่าเป็นช่วงสั้นๆนะครับ ที่ได้ให้บริการกับประชาชนครับ คือในปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ ครับ แล้วก็เงียบหายไปนะครับ มาโผล่ทีในประเทศเยอรมันนะครับ เมื่อปี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะครับ โดยบริษัทซีเมนส์นะครับ เป็นผู้ผลิต แต่ว่าซีเมนส์ของเยอรมันนะครับ เขาก็ลิงก์กับบริษัทที่ผลิตรถไฟให้กับรัสเซียนั่นแหละครับ โดยได้มาผลิตใช้ในประเทศเยอรมันตั้งแต่ปี หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เป็นต้นมาครับ ถามว่าบ้านเรามีไหม มีครับ อย่าลืมว่า หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ที่เยอรมันให้บริการนะครับ รถรางไฟฟ้านะครับ ถัดมา สิบสอง ปีนะครับ ในกรุงเทพก็มีให้บริการครับ สมัยนั้นเรามีด้วยกัน เจ็ด สายนะครับ แล้วก็ยังมีสายชานเมืองอีกหนึ่งสายนะครับ คือไปปากน้ำนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับว่า เราใช้มา ตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าสาม นะครับ ใน ในกรุงเทพนะครับ แล้วเราก็มายกเลิกเอาหนึ่งในปี หนึ่งเก้าหกแปด ครับ รวมระยะเวลาที่เราให้บริการอยู่ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ ตอนนั้นเรามี เจ็ด สายนะครับ ในกรุงเทพ หนึ่ง สายปากน้ำ แต่ปากน้ำยกเลิกในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ คือหมายความว่า ปากน้ำยกเลิกก่อนนะครับ แล้วก็กรุงเทพมายกเลิกเอาในตอนหลังครับ ปากน้ำยกเลิก หนึ่งเก้าห้าสี่ นะครับ กรุงเทพยกเลิกเบ็ดเสร็จเลยนะครับ คือไม่มีอีกแล้วในปี หนึ่งเก้าหกแปด ครับ เพราะตอนนั้นนะครับ ผู้ที่ดูแลเรื่องรถรางไฟฟ้า เป็นการไฟฟ้าครับ ไม่ใช่การรถไฟหรือไม่ใช่การรถรางครับ แรกๆก็คือ การไฟฟ้าบางกอกเป็นผู้ดูแลอยู่ครับ ตอนหลังเขาก็โอนมาให้การไฟฟ้านครหลวงเป็นผู้ดูแลต่อครับ แต่พอมีรถเมล์นะครับ คือรถเมล์นายเลิศนะครับ ทางการไฟฟ้านครหลวงก็ยกเลิกนะครับ รถแทรมไฟฟ้าไปนะครับ เปลี่ยนมาให้ รถเมล์ให้บริการแทนครับ เมื่อยกเลิกไปแล้วนะครับ ก็มีนะครับ มีเอาไปวิ่งที่ลพบุรีนะครับ ในปี หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ ให้บริการอยู่ เจ็ด ปีก็เลิกอีก เลิกไปในปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ เลิกที่ที่ลพบุรีแล้วนะครับ ก็มีคนนะครับ พยายามจะพาไปวิ่งที่เชียงใหม่บ้าง โคราชบ้าง สงขลาบ้าง แต่สุดท้ายก็ไม่มีได้วิ่งครับ ก็เลยเลิกล้อมความคิดกันไปนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับที่เรา เรายกเลิกไปนะครับใช้ ให้บริการมาแค่เจ็ดสิบห้าปีแล้วยกเลิกไปนะครับ เหตุผลการยกเลิกนะครับง่ายๆมากคือขาดทุนครับ ตอนนั้นขาดทุนเดือนละ เจ็ดพัน บาทครับ ก็เลยขอยกเลิก แล้วก็นะครับขายรถรถรางนี่นะครับรถรางไฟฟ้านี่นะครับออกไปคันละ แปดพัน บาท ขาดทุนเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะครับพอยกเลิกก็ขายรถไปคันละ แปดพัน บาทครับ เพราะค่าโดยสารสมัยนั้นนะครับมีตั้งแต่สิบตังค์นะครับจนถึงยี่สิบห้าสตังค์นะครับ สิบตังค์ถึงยี่สิบห้าสตังค์ครับแล้วแต่ชั้นครับ ชั้นที่มีเบาะนั่งดีหน่อยก็ยี่สิบห้าสตังค์นะครับชั้นธรรมดาก็สิบสตังค์ครับ เลยทำให้ขาดทุนเดือนละ เจ็ดพัน บาทนะครับ เลยต้องขาย ต้นเลยต้องหยุดแล้วก็ขายรถรางไฟฟ้าออกไปนะครับ ผมเคยไปนั่ง แทรมไฟฟ้านี่นะครับครบรอบร้อยปีที่ฮ่องกงครับ เป็นรถแทรมสองชั้นนะครับก็ยังนั่งดูดีอยู่ครับทุกวันนี้ในฮ่องกงนะครับฝั่งฮ่องกงนะครับก็ยังให้บริการ แทรมไฟฟ้าอยู่ครับ คันสีเขียวที่เราเห็นในรูปนี้แหละครับ อีกสายหนึ่งนะครับที่เป็นรถรางไฟฟ้านะครับแล้วก็ใช้กันมาร้อยกว่าปีนะครับที่ผมได้เคยไปนั่งก็คือสายรถรางไฟฟ้าในเมืองมิลานประเทศอิตาลีครับ ทุกวันนี้ก็ยังให้บริการอยู่ครับ เขาให้บริการตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับถ้าถึงปัจจุบันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปีเข้าไปแล้วครับ แต่ก็ยังให้บริการได้ สบายๆในเมืองมิลานครับ ถ้าผมจะบอกว่า รถรางไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยนะครับ เรา ใช้รถรางไฟฟ้ามาก่อนประเทศอังกฤษ หลายคนอาจจะไม่เชื่อแต่เป็นความจริงครับระหว่างที่อังกฤษยังใช้รถรางที่ลากด้วยม้านะครับ แต่บ้านเราใช้รถรางไฟฟ้าแล้วนะครับคือเราเริ่มถึงเราเราใช้รถรางไฟฟ้าเลย เราไม่ได้ใช้รถรางที่ใช้ม้าลากนะครับหรือว่ารถรางที่ใช้เครื่องจักรไอน้ำและค่อยพัฒนามาเป็นรถรางไฟฟ้า เราไม่ได้ผ่านขั้นตอนตรงนั้นครับ ต่างจากของอังกฤษนะครับ ก็พัฒนาจากการใช้ม้าลาก จากไอ้น้ำนะครับ แล้วก็มาใช้ไฟฟ้าครับ ขั้นตอนในการพัฒนาของเขา ต่างกันครับ ของเรา วันที่เราอยากจะมีรถรางนะครับ เราก็ ซื้อรถรางไฟฟ้ามาวิ่งเลยนะครับ ซึ่งต่างจากของอังกฤษนะครับ หรือต่างจากประเทศในยุโรปอื่นๆหลายประเทศนะครับ เช่นว่าในเยอรมนีนะครับ ในสวิตเซอร์แลนด์อะไรพวกนี้แหละครับ เขามีขั้นตอนในการพัฒนา มาเป็นระยะระยะครับ การที่เรา มีรถรางไฟฟ้าก่อนประเทศอังกฤษนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเรารวยกว่าเขานะครับ หรือว่าเทคโนโลยีของเราสูงกว่าเขาไม่ใช่ครับ วันนั้นเราซื้อมานะครับ ไม่ได้ผลิตเอง และบังเอิญว่าช่วงเวลานั้นนะครับ โลกเขามีรถรางไฟฟ้ากันแล้ว เราเลยสั่งรถรางไฟฟ้าเข้ามาใช้นะครับ ในขณะที่อังกฤษ ยังใช้ม้าลากหรือว่า ยังใช้ ไอ้น้ำอยู่นะครับ นี่นะครับไม่ได้หมายความว่าเรารวยกว่า หรือว่าเทคโนโลยีเราล้ำหน้ากว่าไม่ใช่ครับ มันเป็นจังหวะเวลา ของสมัยนั้นพอดีครับ เปรียบเทียบกับสมัยนี้นะครับ คนที่ไม่เคยซื้อรถยนต์มาเลยนะครับ พอถึงเวลาเขาก็เปลี่ยนมาซื้อรถไฟฟ้าเป็นรถคันแรกของเขานะครับ จะบอกว่าเขารวยกว่าคนที่เคยซื้อรถน้ำมันมาก่อนก็ไม่ใช่ครับ แต่เพราะเวลากับเทคโนโลยีมันมาลงตัวกันพอดีครับ ขอจบเรื่องรถ รางนะครับ หรือว่าแทรมไฟฟ้าในอดีตเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับแทรมนะครับไฟฟ้าในปัจจุบันนะครับ ว่าล้ำหน้าไปขนาดไหนครับ ภาพที่เห็นอยู่นะครับ เป็นรถแทรมนะครับ ที่ให้บริการอยู่ในปารีสนะครับ คันที่เราเห็นนี่นะครับ เขาให้บริการอยู่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรครับ รับส่งผู้โดยสารนะครับ แปดสิบสาม ล้านคนต่อปีครับ มีสองสายในปารีสนะครับ คือสาย ที สาม เอ กับ ที สาม บี ครับ คันที่สองนี้นะครับ ให้บริการอยู่ใน เมืองลียงประเทศฝรั่งเศสครับ มีสองสายนะครับ สายนี้มีสองสายนะครับ วิ่งระยะทางยาวรวม สิบเก้า กิโลเมตรครับ มี สามสิบเจ็ด สถานีครับ อีกคันนะครับก็ของฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับ อยู่ที่เมืองตูทางตะวันตกของฝรั่งเศสครับ ให้บริการ สิบห้า กิโลเมตร ยี่สิบเก้า สถานีครับ คันถัดมานะครับ ให้บริการอยู่ในซูริกนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ครับ ระยะทาง เจ็ดสิบสาม กิโลเมตรครับ มีผู้โดยสาร สองร้อยห้า ล้านคนต่อปีครับ คันนี้นะครับให้บริการอยู่ในดาร์มสตัดนะครับ เยอรมนีครับ เอ่อผมก็นั่งมาแล้วครับ นั่งมาหลายสายด้วยครับ สะดวกสบายดีครับ ส่วนใหญ่ด้านหลังสุดนี่นะครับ เขาจะให้จักรยาน ขึ้นไปได้ครับ ข้างหน้านี้ให้แต่ผู้โดยสารครับ ตู้หลังสุดนะครับ จะให้จักรยานขึ้นได้นะครับ ถือว่าสะดวกสบายไปอีกอย่างหนึ่งครับ แทรมในดาร์มสตัดนี่นะครับ มีให้บริการทั้งหมด สี่สิบแปด คันครับ ระยะทางรวมนะครับ เก้าสิบสี่จุดหก กิโลเมตรครับ ส่วนเวลาในการให้บริการนั้นนะครับ ถ้าเป็นสายเมนนะครับ จะให้บริการตั้งแต่หัวรุ่งนะครับ ตีห้านะครับ แล้วก็จะไปสิ้นสุดเอาตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งของวันถัดไปนะครับ ส่วนสายย่อยๆนั้นก็ แล้วแต่เวลา แล้วแต่ความเหมาะสม แล้วแต่สถานการณ์นะครับ โรงเรียนเปิดก็อย่าง โรงเรียนปิดก็อย่างหนึ่งครับ คันสุดท้ายนะครับ คันนี้ผมไปนั่งมาแล้วครับ อยู่ในซัสบวกฝรั่งเศสครับ ในซัสบวกนี่นะครับ มีแทรมให้บริการอยู่ หก สายครับ แปดสิบห้า สถานี หกสิบห้า กิโลเมตรครับ ให้บริการผู้โดยสาร เจ็ดสิบสองจุดสองห้า ล้านคนนะครับ เมื่อปี สองพันสิบแปด ครับ คันนี้สวยครับ วิ่งทำความเร็วได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พูดถึงเมืองซัสบวกเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเป็นของเยอรมันครับ แต่พอหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เยอรมันแพ้สงคราม ฝรั่งเศสก็ยึดไปเลยครับ ทุกวันนี้นะครับ ถ้าเรานั่งรถไฟจากแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ จากเยอรมันนี้นะครับ เข้าไปที่ซัสบวกนะครับ ซัสบวกจะเป็นสถานีรถไฟสถานีสุดท้ายนะครับ ที่มาจากแฟรงก์เฟิร์ตครับ เป็นเมืองที่สวยงามครับ เมืองเล็กๆแต่ว่าสวยงามครับ ลองไปเที่ยวชมกันดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ